สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเที่ยวตลาดกับย่าแดงนะคะ วันนี้ย่าจะพามาตลาดที่องค์พระปฐมเจดีย์ย่านั่งรถไฟมาจากสถานีตลิ่งชัน มาถึงสถานีนครปฐมก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาที นี่ค่ะรถไฟคันนี้ จอดที่สถานีองค์พระปฐมเจดีย์ ค่าตั๋วก็ ยี่สิบ บาท ไม่แพงเลยนะคะ นั่งมาเรื่อยๆนะคะ เราไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่คือสถานีรถไฟคนก็จะเยอะหน่อย ตารางเวลาเขาก็มีบอกนะคะ ทั้งไปและกลับ คนก็จะเยอะนะคะ แต่ย่าเดินไม่นานนะคะ ย่าถ่ายคลิปไม่นาน นี่ค่ะ เราจะมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ตรงไปเลย สองข้างทางก็มีของขายนะคะ ของของขายทั่วไป เดี๋ยวเราไปหาข้าวทานก่อน เพราะไปถึงก็ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวย่าจะไปทานข้าวหมูแดงร้านดัง ร้านตั้งฮะเสง เป็นร้านเก่าแก่ มีรายการมาถ่ายหลายรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวหมูแดงกันนะคะ ย่าจะถ่ายให้ชมคลิปบริเวณก่อนไปถึง ก็มีของขายทั่วไป อากาศร้อนมากค่ะ วันนี้อากาศร้อน มีร้านก๋วยจั๊บด้วยนะคะ ขวามือเป็นร้านก๋วยจั๊บ ร้านก๋วยจั๊บที่นี่เขาจะเป็นแบบน้ำข้น เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นร้านฟู้ดทรัค รถฟู้ดทรัคขายพวกข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด ส่วนขวามือนั่นก็คือรถตู้ที่ไปสายใต้ เดี๋ยวนี้ไม่มีรถบัสสีฟ้าแล้วนะคะ เป็นรถตู้ จอดตรงนี้เลย ส่วนนี้เดี๋ยวเราไปข้ามไปสะพานนี้ที่คนนครปฐมเขาจะทราบกันคือเขาเรียกเขาจะเรียกสะพานยักษ์ เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะคะ ไปตลาด ตอนกลางวันก็จะมีรถเยอะเหมือนกัน เวลาย่าเข้าบ้านย่าก็จะซื้อของแถวหน้าตลาดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ คือร้านตั้งฮาเสง ร้านขายข้าวหมูแดง บ๊ะจ่าง หอยจ้อ ก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะมาแล้วข้าวหมูแดง เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะ เสร็จมาแล้วเดี๋ยวเราก็ออกมาเดินข้างนอก ก็จะมีร้านขายข้าวหลาม ผลไม้ หมู หมูฝอย หมูแผ่น ผลไม้ที่นี่ก็ถูกนะคะ ขวามือคือตลาดล่างนะคะ ขวามือคือตลาดล่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะ เข้าไปดูว่าตลาดล่างช่วงสายๆ มีอะไรขายบ้าง นี่ก็ผลไม้ ย่าก็ซื้อลองกองมา นี่ค่ะตลาดล่าง อุ๊ย ตลาดบน ย่าพูดผิดตลาดบนค่ะ เพราะมีสองข้าง ตลาดบนก็จะขายหมู ขายผัก ตลาดบนนี่ช่วงเช้าจะคึกคักนะคะ เพราะเขาจะมีแม่ค้ามาขายผัก ที่มีรถมาขายผัก คนที่ตลาดเขาจะทราบว่าประมาณตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ยจะมีรถผักจากต่างจังหวัดมาลง เนี่ยค่ะเป็นเหมือนชาวบ้านมาขายผักปลูกเองนะคะ ปลูกเอง นี่ขายหมู ตลาดเขากว้างขวางนะคะ แล้วก็มีดอกไม้พลาสติก แล้วก็ร้านข้าวหมูแดง ร้านนี้ย่าเคยมากินครั้งสองครั้งนะคะ แต่อร่อยนะคะ เจ้านี้ก็เก่าแก่อร่อย เป็นร้านข้าวหมูแดงเหมือนกัน ตลาดก็เก็บเป็นบางร้านแล้วนะคะ เพราะสายแล้ว ย่าไปถึงก็สิบเอ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตลาดล่างกันนะคะ นี่คือตลาดบนนะคะ นี่ค่ะ ปากซอยตลาดล่างก็จะมีผลไม้ ตลาดนี้จะเน้นเสื้อผ้า จะมีร้านขายเสื้อผ้าเยอะมากตลาดล่าง ถ้าใครจะมาซื้อเสื้อผ้ารองเท้าก็มาตลาดล่าง แล้วก็มีของสดด้วยนะคะ หมูเห็ดเป็ดไก่ที่นี่ก็มีตลาดล่างเยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นดอกไม้พลาสติก เครื่องสังฆทานก็มี ส่วนมากคนที่ทำบุญจะมาซื้อที่นี่ตลาดล่างที่นี่นะคะ เครื่องสังฆทาน เวลาย่าจะทำบุญย่าก็จะมาซื้อที่นี่นะคะ นี่ค่ะร้านขายเสื้อผ้า เดินเข้ามาก็จะเจอเลยร้านขายเสื้อผ้า นี่ชุดสังฆทานนะคะ ชุดเครื่องที่เราจะไปทำงานพิธีต่างๆ ตรงนี้เยอะมากค่ะ นี่ค่ะชุดสังฆทานมีให้เราเลือกเลย หรือเราต้องการให้เขาจัดเป็นชุดๆให้เราก็ได้ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะคะ สำเร็จแล้ว มีเยอะมากค่ะตรงนี้ เครื่องสังฆทาน ตลาดนครปฐมนี่เป็นตลาดเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมของ เอ่อ คนแถบในหมู่บ้านของนครปฐมจะมาซื้อหาที่นี่หมดเลยนะคะ เพราะมีสองตลาดมีตลาดบนกับตลาดล่างแล้วแต่ว่า เอ่อ ตลาดไหนจะขายอะไร นี่ค่ะ นี่ก็เป็นร้านขายส่ง นี่ถ้วยชาม ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจบคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ ว่าย่าจะไปถ่ายที่ตลาดไหนมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สวัสดีค่ะ นี่ร้านขายขนม ขายข้าวแกงก็มีนะคะ ร้านขายข้าวแกง นี่ก็เป็นอาหารสด นี่คือทางออก